สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การสร้าง layer ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา เตรียมการนะครับเพื่อจะเขียนแบบต่อนะครับ แต่ก่อนที่จะเขียนแบบเนี่ยนะ เหมือนกับว่า เราต้องเตรียมของให้ครบก่อนนะครับ ถ้าเป็นการเขียนแบบมือก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ set scale ไม้ทีอะไรพวกนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีปากกาละที่เป็น layer นะครับ ที่เราตั้งกันไว้แล้วคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์อีกอย่างหรือสองอย่างนะครับ ก็คืออย่างที่หนึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้ว นั่นคือการเตรียมตัวหนังสือนะครับนะทำไปละเราไปหาดูนะครับ กับอีกอันนึงที่ต้องเตรียมก็คือการทำเส้นบอกระยะนะครับ แต่วันนี้ การที่เราจะทำเส้นบอกระยะเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำตัวหนังสือด้วย ก็ถือว่าเป็นการโชคดีนะครับ ที่เราจะได้ทบทวนการทำตัวหนังสือไปในตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้พวกเรานะครับเปิดไฟล์ layer นะครับ ที่เราทำกันไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปหาดูวิธีการทำ layer นะครับสำหรับคนที่มีแล้วก็เปิดไฟล์ layer ขึ้นมานะครับ อ่าโอเคนะครับพอเปิดไฟล์ layer ขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นไฟล์ตัวที่เราเซฟไปแล้วคราวที่แล้วเนาะนะครับ ก็มาดูนะครับ layer ที่เราสร้างไว้นะครับ ตามนี้นะครับ มี layer อะไรบ้างนะครับนะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะมาดูก็คือชุดคำสั่ง สไตล์นะครับนี่นะครับชุด dialog style ชุดนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ถ้าใครไม่มีเอาเมาส์นะครับเมาส์ไปไว้ ที่ไอคอนใดๆ แล้วคลิกเมาส์ขวาหนึ่งทีแล้วเปิดสไตล์ออกมานะครับ นี่ได้ออกมาแล้ว สไตล์เนี่ยจะทำหน้าที่ควบคุม นะครับทำหน้าที่ควบคุม ตัวหนังสือ Dimension ตารางอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้เรารู้ว่าเราใช้อยู่ในสไตล์อะไรนะครับจะใช้อยู่ในแบบไหน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ ใช้สองอันเป็นหลักก็คือ Text ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัว Dimension โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมย้อนกลับไปเปิดโปรแกรมซูมภาพแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ กลับมานะครับ อยู่ตรงนี้สไตล์นี่นะครับจุดนี้ ถึงจุดนี้นะครับสไตล์นะ นี่นะครับ หลังจากที่เราสร้าง Dimension เออโทษหลังที่เราสร้าง layer แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการเจ้าตัวนี้ Dimension นะครับกับำตัวหนังสือนะครับ แต่ก่อนที่จะทำ Dimension ก็ต้องทำตัวหนังสือก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก็เป็นการทบทวนนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะสร้างตัวหนังสือเลยนะครับ คลิกที่ตรงนี้เลยครับ Text Style นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Text Style นี่ตัวนี้นะครับอ้อสำหรับคนที่ยังไม่ได้สร้างไฟล์ layer นี้ไว้นะครับ ให้เริ่มต้นแบบเดิมนะครับ คือไฟล์ new แล้วเลือก แคด ตัวสั้นนะครับ ถ้าคุณไม่เลือก แคด ตัวสั้นในครั้งนี้นะครับ คุณจะเกิดความแตกต่างของ Dimension อย่างชัดเจนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเลือก แคด ตัวสั้นตัวนี้นะครับ แล้วตอบ Open ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่สร้างได้สร้าง layer ไว้แล้วใช้ไฟล์ layer เดิมนะครับ เราจะทำเก็บไว้เลยนะครับโอเค มาที่ตัวนี้นะครับ Text Style คลิกเข้าไปนะครับ ขึ้นมาจะมี Text Style ขึ้นมานะครับ ไปที่ New นะครับ คลิกที่ New ตรงนี้นะครับ สร้าง New นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับนะ ผมจะสร้าง Text Style ที่ชื่อว่า throm นะครับ th นะครับ ขีด rom นะครับ ตอบโอเคไปนะครับ แล้วมาเลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ หา th ขีด rom ให้เจอสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงปกไอตัวตัวฟอนต์เนี่ยนะครับ ต้องไปหานะครับ ต้องไปหาลง ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้นะครับ ก็มาเอาที่ผมนะครับ ติดต่อกลับเข้ามานะครับ มาเอาที่ผมนะครับปึ๊บพอเราได้แล้วเนี่ย th ขีด rom แล้วเนี่ยนะครับ ตรง height เนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่ตัว y factor เนี่ยนะครับ ให้เราอย่างไงปรับแต่งตามที่เราต้องการนะครับ ความอ้วนของตัวหนังสือค่ามาตรฐานคือหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากได้ตัวผอมๆคุณก็ลดลดมันลง ศูนย์จุดแปด เห็นไหมครับ ตัวมันจะบีบขึ้นเนี่ยเจ้า เอ บี ซี ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยจะบีบขึ้น ถ้าคุณใส่เป็น หนึ่งจุดห้า เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็อ้วนนะครับเอาตัวผอมๆสูงๆแล้วกันหุ่นดีๆหน่อยนะครับนะโอเค แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว apply ครับ แล้วก็ close นะครับ ปิดไปเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาเจอปุ๊บ นี่เราจะมีตัวหนังสือ throm นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับนะ เพิ่มขึ้น โอเคได้แล้วเนาะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ดู ผมจะเปิดชุดเครื่องมือ Dimension ขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่คือชุดเครื่องมือ Dimension ถ้าไม่มีเหมือนเดิมครับ เอาเมาส์นะครับ ไปไว้ที่ไอคอนใดๆนะครับ แล้วเมาส์ขวาหนึ่งทีนะครับ แล้วคลิกที่ Dimensions นะครับปึ๊บ แล้วก็หยิบมาวางนะครับ นี่นะครับนะ วางในตำแหน่งที่เราชอบเราถนัดนะฮะ ตอนนี้เนี่ย Dimension ของเราเนี่ยนะครับ มีตัวเดียวคือ Standard นะครับ วิธีใช้นักเรียนมาคลิกตรงนี้ครับ Linear เนี่ยเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกด้านตั้งด้านนอน อันนี้ก็บอกทะแยงนะครับนะอ่ะคลิกก่อนนะครับปึ๊บคลิกจุดที่หนึ่งนะครับ ถ้าต้องการบังคับให้ตรงกด F เลยครับ เอฟ แปด เมื่อกี้ผมกดผิดกด เอฟ เจ็ด นะครับนะคลิกปุ๊บนี่นะครับคุณจะได้มาเป็นแบบนี้นี่คือตัว standard ที่ค่ามาตรฐานนะครับค่ามาตรฐานที่ที่ ทางโปรแกรมเขาให้มานะครับนะ คราวนี้เวลาเราเขียนแบบเนี่ยนะครับเวลาเราเขียนแบบเนี่ย การบอกระยะของเราเนี่ยนะครับที่ผมสอนหนังสือทั่วไปนะฮะมันก็จะมีอยู่สามประเภทนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือ กลางถึงกลางกลางวัตถุถึงกลางวัตถุ นะครับอันที่สองริมวัตถุถึงริมวัตถุนะครับและอันสุดท้ายกลางวัตถุถึงริมวัตถุเพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะการบอกอยู่สามแบบนะครับในในในส่วนของผมนะ ในส่วนของ ท่านอื่นๆที่ ที่เรียนรู้มาหรือว่าที่สอนกันต่อมาก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับเพราะแต่ว่าในลักษณะของผมเนี้ยนะครับก็จะขอทำสามอย่างนี้ก่อนนะครับอ่าโอเค ตอนนี้เรามีตัว standard ไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขานะครับเราเข้ามาที่ตัวนี้ครับ Dimension Style นะครับเหมือน Text Style เมื่อกี้แหละนะครับนี่ตัวนี้ Dimension Style นะครับปึ๊บคลิกเลยปึ๊บ จะขึ้นมาเป็น Dialog ของ Dimension Style Manager นะครับการจัดการของ Dimension นะครับ โอเคนะครับนักเรียนเราจะสร้างใหม่เนาะนะครับนักเรียนคลิกที่ New เลยครับ ปึ๊บมาที่ New นะครับตัวแรกที่นักเรียนจะเจอคือ เขาถามว่า ชื่ออะไร นะครับไอตัวที่คุณจะสร้างใหม่ในชื่ออะไร New Style Name นะครับชื่ออะไรเขาจะขึ้นมาให้เป็น copy of standard ก็คือจะสำเนาจาก standard โอเคเราไม่เอานะครับเราจะบอกว่าเราจะให้มันชื่ออะไรล่ะเซนเราอยากจะได้กลางวัตถุถึงกลางวัตถุใช่ไหมฮะเราก็พิมพ์ไปเลย center นะครับ center พิมพ์เต็มก็ได้นะครับ ขีด center แบบนี้นะครับ center ถึง center แบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าคิดว่ามันยาวไปก็ย่อนะครับ C ขีด C นะครับก็ได้นะครับนะหรือเซนขีดเซนอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ อ่ะตอนนี้ผมขอพิมพ์เป็นตัวย่อแล้วกันนะครับเซนขีดเซนนะครับภาษาไทยได้ไหมนักเรียนลองทำดูเลยนะครับถ้าถ้าไม่ได้ก็ทำใหม่นะครับแต่ เท่าที่ผมจำได้มันได้นะครับมันได้โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เขาจะสตาร์ท ไอ้คำว่า start with นี่ก็คือมันจะเริ่มต้นค่าเนี่ยมาจากตัวไหนนะครับ ให้มันเริ่มต้นจากค่า standard นี่แหละนะครับนะไม่ต้องเรียนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันนะครับแล้วมาคลิกที่อะไรครับ continue นะครับโอเคเราเข้าไปปรับแต่งละนะครับ ข้างบนนี้นะครับของ continue เนี่ยนะครับนี่นะครับจะมีแท็บ ให้เราปรับแต่งตามหมวดของมันหลายๆตัวนะครับนะเราแต่งไม่เยอะหรอกนะครับนะเราแต่งไม่ค่อยเยอะนะครับอ่ะเริ่มตัวแรกที่ลายก่อนนะครับ ลายคือส่วนไหนลายคือส่วนเส้น นะครับลายคือส่วนเส้น นี่นะครับนี่คือลายเนี่ยไอ้เส้นอย่างเงี้ยคือลายนะครับนะ แล้วก็จะมี extension line extension line จะคือขาที่จะบอกแนวเนี่ยนะครับนะจะมีลายกับ extension line นะครับ เราเปลี่ยนสีนะครับนะ จาก by box เนี่ยนะครับมาที่ select color นะครับเป็นสีเบอร์สิบห้า อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมต้องขออนุญาตนะครับรบกวนให้นักเรียนเนี่ยตั้งตามผมก่อนนะครับไว้วันหลังนักเรียนคล่องแล้วอะไรแล้วเข้าใจเรื่อง plot style แล้วนะครับนักเรียนค่อยเปลี่ยนเป็นของนักเรียนเองนะโอเค มาที่อันที่สอง symbol and arrow สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น closed fill นะครับก็คือตัวหัวลูกศรการที่เราจะทำเป็น center เนี่ยเราจะใช้ตัววงกลมนะครับคือตัว dot นะครับนักเรียนก็ไปคลิกที่ dot นะครับนะ dot นี่เป็น dot ทึบนะครับเราไม่ใช้นะครับเราไม่ใช้ให้เราเลือก dot blank ตัวนี้นี่นะครับ dot blank แบบนี้นะครับเป็น dot blank นะฮะเป็น dot blank แบบนี้ ถ้า ด้านหนึ่งเป็น dot blank นะครับอีกด้านหนึ่ง center ถึง center ก็เป็น dot blank เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เปลี่ยนทีเดียวนะครับแล้ว แล้วผ่านไปเลยนะครับผ่านไปเลยนะตรงนี้มีหน้านี้มีอะไรต้องปรับอีกไหมคิดว่าไม่มีแล้วนะครับนะ อ่าโอเคมาที่ text นะครับ text คือตัวหนังสือเมื่อกี้เราเข้าไปตั้งตั้ง text เป็นอะไรครับสร้างไว้แล้ว throm ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนเป็น throm เลยนะครับเป็น throm สีนะครับเราใช้สีม่วงนะครับใช้สีม่วงไปก่อนนะครับนะ ตรงนี้ตำแหน่งนะครับ text vertical นะครับเราไม่เอา center นะครับเราเอา above นะครับให้มันอยู่ข้างบนนะครับเอานักเรียนดูใหม่เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ center จะอยู่แบบนี้ นี่ center จะอยู่กลางเส้นแบบนี้นะครับกลางนะครับแต่ถ้าเป็น above นะครับ จะอยู่บนเส้นนี่นะครับดีดมาขึ้นมาบนเส้นแล้วนะครับนะ ตัว text alignment นะครับให้ปรับมาที่ ไอ เอส โอ นี่นะครับแค่นี้ แค่นี้เองนะครับแค่นี้นะเอาแค่นี้ เสร็จมาหน้านี้ fit ปล่อยไว้ก่อนนะครับ fit นี่ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดการกันทีหลังนะครับนะ primary unit นะครับคือการสร้างอะไรครับ การกำหนดจุดทศนิยมนะครับนะเปลี่ยนนะครับจากสี่เป็นสองตำแหน่งพอนะครับเป็นสองตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ระวังถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะครับเขาจะเป็นคอมมามานะครับเป็นคอมมาแบบนี้แต่ถ้าเวอร์ชันใหม่ๆจะเป็น period นะครับเป็นจุดแล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ เสร็จปั๊บตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ leading and trailing เนี่ยนะครับจะเป็นการตัดศูนย์ นะครับนักเรียนนักเรียนเอาง่ายๆว่านักเรียนเอาออกทั้งคู่เลยนะครับทั้ง leading และ trailing เลยนะครับ leading และ trailing ก็คือศูนย์หน้ากับศูนย์หลังอะนะครับอ่ะผมติ๊กติ๊ก leading เห็นไหมครับให้นักเรียนดูตรงนี้ แป๊บนึงเนาะนะครับจะได้เห็น เนี่ยดูตัวนี้นะครับดูตัวนี้ไว้นะตอนนี้ leading กับ trailing เนี่ยนะครับอันนี้หน้าอันนี้หลังนะครับไม่ได้ติ๊กไม่ได้ติ๊กถูกเนาะนะครับคราวนี้ผมจะติ๊ก leading นะตัวหน้าปุ๊บศูนย์จะหายเห็นไหมครับ อาร์ จุดแปด เห็นไหมครับพอออกอย่างนี้คือการที่เราเขียนตามปกติ trailing เหมือนกันคือหางนะครับถ้าหางลงท้ายด้วยศูนย์จะถูกตัดออกเพราะนั้นเราเอาถูกออกนะครับเอาเครื่องหมายถูกออกอ่าโอเคเอ่อตอนนี้ เกือบก็ตั้งค่ามาหมดแล้วนะครับ dot blank ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Text นะครับเดี๋ยวตรวจสอบอีกนิดหนึ่งนะครับ Fit นะครับ primary ultimate unit นะครับ นะครับ extension ปึ๊บปึ๊บปึ๊บระยะนะครับ เอ๊ปกติแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัว ลูกศรเนี่ยนะครับมันจะปรับสีได้นะครับนะอันนี้ หาไม่เจอนะครับเดี๋ยวไว้ก่อนละกันนะครับอ่าเอาตามนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างลูกศรเป็นของเราเองก็ได้นะครับโอเคผมตอบโอเคออกไป นะครับแล้วก็ปิด นะครับตอนนี้นะครับผมมาดูนะครับ นี่นะครับเรามี dimension เพิ่มขึ้นเป็นเซนเซนขีดเซนใช่ไหมครับเอาลองลองลองออกมาใช้นะครับ center to center นะครับ คลิกจุดที่หนึ่งคลิกจุดที่สองเห็นไหมครับ ข้างล่างนี้คือ standard ข้างบนนี้คืออะไร คือ center to center นะครับพอมี center to center แล้วผมจะสร้างริมถึงริมนะครับพอดีริมเนี่ย R I M ใช้คำว่าริมไปเลยนะครับมันแปลว่าขอบพอดีนะครับนะเข้าไปที่ dimension style นะครับ new นะครับ ชื่อนะครับตั้งชื่อริมขอโทษ R I M ขีด R I M นะครับริมถึงริม start with cen cen ขีดเซนนะครับแล้วก็ต่อ continue เลยนะครับเปลี่ยนจุดเดียวนะครับเปลี่ยนจาก dot blank เป็นนักเรียนอยากจะใช้อ่ะใช้อะไรนักเรียนอยากใช้ architect architecture tick ก็ได้เป็นขีดแบบนี้หรือนักเรียนอยากจะใช้ closed fill แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นเป็นหัวลูกศรปิดก็ได้นะครับคือริมวัตถุถึงริมวัตถุนะแล้วแต่นักเรียนจะเลือกใช้ได้เลยนะครับเปลี่ยนแค่ตัวเดียวครับเปลี่ยนแค่ตัวเดียวเลยแล้วตอบโอเคเลยครับสมมติในกรณีนี้ผมใช้หัวลูกศรเนาะนะครับผมเปลี่ยนปุ๊บจบเลยนะครับ แล้วผมตอบ close ออกไปตอนนี้ผมจะมีชุด dimension ผมเพิ่มโทษครับ อยู่นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับสามแล้วขาดอีกตัวเดียวคือ center ถึงริมนะครับอ่ะผมเข้าไปที่ Dimension Style Manager ใหม่นะครับคลิกเข้าไปนะครับคราวนี้ผม new นะครับ center ขีดริม C E N ขีด R I M นะครับ center ขีดริม แล้วผมก็ continue นะครับปึ๊บตัวแรกเนี่ยผมเป็น closed fill ไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็น dot blank นะครับ dot blank ปึ๊บ จะกลายเป็น dot blank ทั้งคู่ คราวนี้ข้างล่างเนี่ย second เนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น cotton fill นะครับปึ๊บโทษเป็น closed fill นะครับนะ เสร็จปึ๊บก็จะเป็นด้านหนึ่งเป็นวงกลม ด้านหนึ่งจะเป็นริมนะครับ ผมตอบอะไรครับ โอเคนะครับ ผมตอบโอเคออกมา ผมก็จะได้ center ขีดริมนะครับ แล้วผมก็ close ไปนะครับ เอาละนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะบอกขนาดเนี่ย ผมจะบอกได้ได้ทุกแบบละนะครับ center center ไปแล้ว ต่อไปริมถึงริมนะครับ กลางวัตถุเอ่อโทษ ริมวัตถุถึงริมวัตถุ เห็นไหมครับ ต่อไปเป็นด้านกด escape ทิ้งไปนะครับเวลาจบคำสั่ง ต่อไปเป็น center ถึงริมนะครับนะ center ถึงริม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหนึ่งเป็น center ด้านหนึ่งเป็นริมวัตถุนะครับ แล้วมีคนถามว่า เฮ้ย อย่างนี้ต้องทำอันนี้มัน center ใช่ไหม อันนี้มันริมใช่ไหม งั้นต้องทำริมมาถึง center อีกอันไหม ถ้าอยากทำก็ทำได้นะครับ ถ้าอยากทำก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่ทำแล้วใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับมันมีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่งจำได้ไหม เป็นการคัดลอกแบบสะท้อนเนี่ยนะครับ หรือพับอะนะครับคำสั่ง mirror ตัวนี้ อยู่นี่นะครับ mirror นี่นะครับ mirror อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ mirror นี่นะครับ นักเรียนไปคลิกเข้าคำสั่ง mirror แล้วเลือกวัตถุนะครับ นักเรียนคลิกนี่เห็นไหมครับ นักเรียนก็จะได้ ด้านนี้ center ด้านนี้ริมนะครับ แล้วนักเรียนอยากจะยืดหด นักเรียนก็สามารถที่จับที่ตัวมันเองแล้วมันจะยืดหดระยะมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็นปกติของมันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราใกล้มากแล้วที่จะเริ่มต้นนะครับ ในการเขียนแบบนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์ครบละ เกือบจะครบละนะครับ ถ้าไม่ครบเราจะสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จะพัฒนาสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง เรามี layer นะครับ เรามี ตัวหนังสือ เรามีเส้นบอกระยะนะครับ เรามีเส้นบอกระยะการบอกขนาด เรามีหมดแล้วนะครับ คราวนี้เหลือแค่ว่าเราจะเขียนมันออกมาเป็นแบบได้ยังไงนะครับนะ คราวหน้านะครับ คลิปหน้านะครับ จะเป็นการตีกรอบกระดาษนะครับ เป็นการตีกรอบกระดาษ ก็คิดว่าพอตีกรอบกระดาษแล้วก็จะต้องเริ่มต้นเขียนต่อเนื่องไปแล้วนะครับพอวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราสร้าง layer เรียบร้อย สร้างตัวหนังสือเรียบร้อย สร้างเส้นบอกขนาดเรียบร้อย ให้เรียนมาที่ไฟล์ นักเรียน save เลยนะครับ เซฟชื่อเดิมเลยนะครับ ถ้าเซฟชื่อเดิมเป็น layer ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยนักเรียนก็เซฟใช้เซฟตัวนี้นะครับ แต่ถ้านักเรียนอยากเซฟชื่อใหม่ นักเรียนคลิกไปที่ Save As นะครับ ของเดิมคือ layer ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นักเรียนก็เปลี่ยนนะครับ นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามใจนักเรียนนะครับนะ ในกรณีนี้เนี่ยผมใช้ชื่อเดิมนะครับ ผมก็ไปที่ไฟล์ แล้วผมก็คลิกเซฟ มันก็จะเซฟธรรมดานะครับ มันจะเซฟธรรมดานะครับ อ่ะผมลบวัตถุทิ้งก่อน มาที่ยังลบนะครับ คลิกนะครับ แล้วผมก็เลือกลบ ลบ เลือกวัตถุนะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมเซฟใหม่ เซฟใหม่ ผมก็จะไม่เหลือวัตถุละ แล้วผมก็ปิดเครื่องไป ปิดโปรแกรมไปนะครับ ปึ๊บ แล้วผมเข้าใหม่นะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ แล้วเข้าที่ layer ชื่อเดิมเมื่อกี้นะครับ เข้าใหม่นะครับ ถามว่าผมจะเข้ามาดูอะไร ผมจะเข้ามาให้นักเรียนเห็นว่าเจ้า Dimension กับตัวหนังสือเนี่ย ที่เราสร้างไว้สักครู่เนี่ย มันจะอยู่ตลอดไปนะครับ มันจะอยู่กับเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ มันไม่ได้หายนะครับ มันจะอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยวเราสร้างกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มี layer ตัวหนังสือ เส้นบอกระยะ แล้วกรอบกระดาษ แล้วคราวหน้าเราจะเซฟให้มันเป็น template ของเรานะครับอ่าลองพยายามฝึกฝนนะครับ ดูคลิปไปแล้วก็ทำตามไปนะครับ ถ้ามีคำถามสงสัยให้ถามนะครับ ถามได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ